ได้ลาภลอยนะครับ แล้วก็ได้มรดกอย่างที่ไม่คาดฝันมาก่อนนะครับ คนเหล่านี้โชคดีมาก มีเส้นไหนตามมาดูกันนะครับสำหรับคนที่ได้ลาภลอยนะครับ หรือได้รับมรดกอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเนี่ยเขาจะมีเส้นอาทิตย์ที่เกิดจาก เนินอังคารสูงนะครับ ก็เนินอังคารสูงเนี่ยอยู่ใต้เนินพุธนะครับ เนินอังคารสูงเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องการประสบความสำเร็จเนี่ยจะโดยมากแล้วจะมาจากตัวเองจากความยากลำบากของตัวเองด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นเนินอังคารสูงตอนล่างนะครับ เป็นเนินรวดเร็วนะครับ อันเนี้ยจะได้รับอะไรมาอย่างไม่คาดฝันนะครับ ถ้าเส้นอาทิตย์ของใครขึ้นจากเนินอังคารสูงตอนล่างนะครับ แล้ววิ่งตรงขึ้นเนินอาทิตย์นะครับ เขาเหล่านั้นอาจจะได้รับมรดกนะครับ หรือได้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับ อย่างที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเนินอังคารล่างเนี่ยเป็นเนินที่ได้รับ การประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นโชคแบบฟลุกๆด้วยนะครับ
สำหรับเส้นนี้จะอยู่ในหนังสือศาสตร์ลายมือเล่มที่2นะครับ